จ้า
มาเลือกทุเรียนกับเฟื่องฟ้า
สวัสดีค่ะซื้อทุเรียนค่ะ
ไหนลูกไหนเลือกยัง
ยังไม่ได้เลือกค่ะเดี๋ยวให้เขา เอาลูกพอดีกินนะคะ กรอบนอกนุ่มใน
ครับ หวานไหม
ของจันนะครับ
ของจันทร์ หมอนทองจันทบุรีโลละ140
ร้านอยู่ตรง เส้นหลังสถานีรถไฟศรีสะเกษ หมอนทองจันทร์กิโล140ดูเนื้อครับ อันนี้หามป่ะพี่
อันนี้กรอบนอกนุ่มในค่ะ
กรอบนอกนุ่มใน
พี่เอากรอบนอกนุ่มในป่ะครับ
ค่ะ
ร้านอาตั้นนะครับไม่หวานไม่มันคืนตังครับ
อ๋อไม่หวานไม่มันเกินตัง
ครับร้านนี้ครับร้านเดียวครับ
ร้านอาตั้นอ๋อลูกใหญ่นะครับนี่
ลูกค้าประจำครับเสีย สองหน่อยๆได้ไหม27กับ28เอา27เทียบเลยพี่เนื้อแดง ไม่สุกเลย ครับ
อยากให้อยู่นะคะแต่ว่า
<laughs>
เนี่ยลองดูพี่
ทุเรียนมันเพิ่งมาใหม่ค่ะอยาก
แกะเลยไหมครับพี่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับเสีย
ร้านอาตัน ป้ายร้านนะครับนี่ ตรงมาเลยจากหลังสถานีอยู่เยื้องๆโต้รุ่งแล้วครับ
ขออนุญาตพี่ไม่หวานไม่มันเขียนให้เลยครับปาดให้ชิมพร้อม
ได้ชิมแล้วให้ชิมเลย
ไม่มีร้านไหนครับที่ปาดให้ชิมเหมือนร้านอาตั้นครับ
นี่ พ่อค้า การันตีนะครับให้ชิม
การันตีเลยครับร้านอาตั้นครับ
อืม อร่อยหวาน
โดนไหมโดนไหมโดนนะครับมาโดน
หวานไหมครับพี่หวานวันนี้ก็พ่อค้านะครับ
หวานกว่านี้ก็พ่อค้า
หวานค่ะค่ะหวาน
ขอบคุณครับ
หวานกว่านี้ก็พ่อค้า พ่อค้าก็อัธยาศัยดีลองมาดูกัน
หวานมัน
นี่ครับร้านอยู่ซ้ายมือถ้ามาจากตลาดโต้รุ่ง
ครับอยู่เกียรติศักดิ์ค้าไม้เลยครับฝั่งเกียรติศักดิ์เลยครับ
อ๋อเกียรติศักดิ์ครับ
ตรงข้ามร้านผลไม้
ตรงข้ามร้านผลไม้ตรงข้ามร้านผลไม้
ของไม่ดีไม่ให้ไปนะครับร้านนี้แข็งหน่อยหนึ่งไม่ให้ไปเลยครับ
ครับ
ต้องให้ได้สเปคลูกค้าครับ ตัวนี้ที่พี่บอกมันไม่สุกพี่เดี๋ยวผมปาดให้ดูเนื้อได้
เพิ่มความมั่นใจให้ลูกค้า สุดยอดนะครับร้านนี้ นี่ดูเนื้อ
แข็งผมก็ไม่ให้ไปเห็นไหมพี่ ลูกค้าก็จับแข็งผมก็ไม่ให้ไป
ให้แล้ว
นี่ นี่ก็แข็ง
อืม
แต่ว่าเนื้อเห็นไหมผมก็ไม่ให้ไปแต่ทานได้พรุ่งนี้
อืม อืม
ครับนี่ ดูสีเนื้อครับ
เดี๋ยว ลูกแรกของปี
ลูกแรกของปีนี้ค่ะ
ครับนี่คือถือทุเรียนลูกแรกของปีของเฟื่องฟ้านะครับ
ค่ะ
เด็ดไหมล่ะครับพี่
อืม
อันนี้กิโลนะ
ขอบคุณครับ 2 โล
207
7นะ
140ครับนี่
378 370ค่ะ
ลดด้วยครับผมเศษ 8 บาทไม่คิดครับ
อ่า ครับขอบคุณครับ
ร้านอาตั้นครับ
ภูเขาไฟจะมาไหมถ้าเกิดว่า
ภูเขาไฟตอนนี้เล่นไม่ได้ครับพายุลงครับ
โอ
ทุเรีย้นหล่นเยอะครับ
เดี๋ยวถุงหน้า ก็เอามาค่ะ
แต่ว่ามีมาใช่ไหมครับมีมาใช่ไหมว่าจะได้มาใช้บริการต่อไป
ถุงหน้าเอามาครับ ใช่ครับ ครับมีมาครับคุณ
ค่
ครับ
ครับขอบคุณครับ
ะ ขอบคุณมากนะคะ
ครับครับขอบคุณครับครับครับ
ได้ครับ
ครับ
ไม่หวานไม่มันเปลี่ยนให้เลยครับร้านนี้
ครับ
เรียบร้อย ค่ะวันนี้ได้กินแล้วค่ะ ทุเรียนลูกแรกของปี 67
ไปชิมที่บ้านวันนี้ไปชิมที่บ้านเดี๋ยวจะเปิดแมสแล้วกลัว
นี่ค่ะทุเรียนที่ซื้อมานะคะ ค่ะ เดี๋ยวมาลองชิมนะคะ ทุเรียนจันทร์ ทุเรียนหมอนทองจันทร์ค่ะนี่ค่ะ
ลูกแรกของปี
ลูกแรกของปีนี้
พ่อค้าพูดดีมากเลย
<laughs> กรอบนอกนุ่มใน รสชาติมันๆข้างนอกกรอบก็จะออกนุ่มๆ หวานมันอร่อยค่ะ สมกับอยากกินลูกแรกอยู่ค่ะ <laughs> อร่อย ชอบแบบนี้อะค่ะแบบที่แยกได้อย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยอร่อยมากเลย คลิปนี้ก็ขอบคุณที่มาชิมทุเรียนด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ของโปรด